อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กับบรรยากาศนะครับช่วงของสิบวันอันประเสริฐนะครับหนึ่งซุลฮิจญะห์นะครับในขณะนี้ที่เราจะให้พี่น้องเนี่ยได้ขวนขวายปฏิบัติคุณงามความดีกันมีหลายๆท่านนะครับก็ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะในเรื่องกุรบานอุฎฮิยะห์นะครับทางยะตีมทีวีก็มีพี่น้องก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกัน และก็คุณงามความดีที่เราปฏิบัติกันนะครับแล้วพี่น้องตักบีรเยอะๆนะฮะซุบฮา อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดนะนี่นี่นี่ทั่วไปพี่น้องก็เริ่มแต่ส่วนในส่วนของการที่วันอีดนะพี่น้องก็เช้าวันนี้พี่น้องก็กล่าวกันนะฮะแล้วก็ช่วงในช่วงของวันอาราฟะห์ นะฮะก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกวะละฮุลฮัมดวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร คือถ้าพี่น้อง ต้องการที่จะฝักใฝ่คุณงามความดี พื้นที่พี่น้องจะไม่มีในสิ่งที่ไร้สาระ พี่น้องจะไม่มานั่งถกเถียงในขณะที่เราไม่รู้หรอกครับ แต่วันนี้เรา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 อยากจะเป็นบุคคลที่ใฝ่ความดีพี่น้องก็ศึกษาเรียนรู้กันนะหาข้อมูลฟังในเรื่องของคณาจารย์เหล่านี้ จะได้ทราบว่าซุลฮิจญะห์เนี่ยมันประเสริฐและต้องปฏิบัติใฝ่หาอย่างไร บรรดาอุลามะเนี่ยได้มีการถกถกเพื่อที่จะให้รู้อันไหนประเสริฐจะได้ปฏิบัติไงแต่วันนี้เราย้อนกลับมาสู่เราวันนี้เราถกเถียงกันบางทีเรา เลยเวลาละหมาดก็ไม่ได้ละหมาดแต่ถกเถียงเพื่ออะไรทำเพื่อนะวัยรุ่นก็ถามเพื่อเพื่ออะไรนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยสอนคนในครอบครัวนะครับสมาชิกในครอบครัวแล้วก็คนในบ้านท่านบอกวันนี้เข้าสู่สิบวันอันประเสริฐแล้วนะพี่น้องมาปฏิบัติคุณงามความดีกันอาจารย์ครับ
ครับ ครับนะบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
กลับมาทักทายกันอีกอีกครั้งนะครับ
อีกครั้งนะอัลฮัมดุลิลละห์ครับจะช่วยอาจารย์เซฟอาจารย์ในว่าอาจารย์ขอดุอาให้หายจากการป่วยนะ
อามีนอามีน
ชะฟากัลลอฮ์นะฮะเพราะว่าคณาจารย์ตรงนี้อาจารย์ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของการสอนหนังสือได้ด้วยในขณะนี้การแข็งแรงก็อาจารย์ก็ปฏิบัติหน้าที่ให้แข็งแรง
ก็
นะครับผมขอดุอากันขอให้อาจารย์แข็งแรงครับผม
ครับผม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกับกับการการมาสู่ช่วงเวลาที่มีความประเสริฐพี่น้องเวลาเวลาที่เรา
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์
เราคุยเรื่องเวลาที่มีความประเสริฐเนี่ยนะเราเราต้องฉวยโอกาส
อืม ฉวยโชคฉวยนะวิ่งเข้าใส่
เหมือนเหมือนพวกพ่อค้านะ
อืม
นะพี่น้องเราดูพ่อค้านะพอเวลาถึงเวลา พ่อค้าเนี่ยนะเขา เขาจะทำงานในเวลาที่คนท่องเที่ยว
ใช่เขาไม่ไปตอนตลาดวายเลยอาจารย์ เป็นพ่อค้าแล้วแบกของไปขายไปไหนไปตอนตลาดวายไปทำไมไปเล่นบอลเนี่ย
ดู
เขาต้องเอาช่วงท่องเที่ยว
เออเวลาคนเที่ยว
อ่า
คนเที่ยวปีใหม่อย่างเงี้ยคนเที่ยว
หาช่วงที่มันเป็นเวลาทองไง
อ่าอันนั้นเวลาทองของเขาเลยเขาก็จะฉกฉวยคือช่วงนั้นเนี่ยเขาจะไม่
ชกฉวย
เขาเขาจะไม่เที่ยว คือเขาจะไม่คิดว่าเฮ้ยคนอื่นเที่ยวเราก็ต้องเที่ยวไว้ไม่ไม่ไม่เขาจะเขาจะหาตังค์
เออ เพราะ เออเนี่ย
เพราะนั้นเราเราคือที่เราเรามายกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นในวันนี้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอก บอกให้เราทำการค้ากับพระองค์นะ
อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺบอกว่าอินนัลลอฮะอัชตะรอมินัลมุอ์มินีนอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาขอซื้อจากเรา
อัลลอฮฺ
อัลลอฮฺจะไม่ให้เราทำการค้าไงนะ อัลลอฮฺขอซื้อตัวของเราตัวทรัพย์ทรัพย์สมบัติของเราที่อัลลอฮฺให้กับเรามาเนี่ย
อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ให้เอาคอร้อนนี่แหละ
พระองค์ขอซื้อ หมายความว่าให้เราเนี่ยเอาสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยทำเพื่อพระองค์
เออ
แล้วพระองค์ก็ได้บอกว่าบิอันนะละฮุนญันนะห์แล้วเราก็จะได้สวงสวรรค์ตอบแทน
คือทุนที่อัลลอฮ์ให้คือความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้เราทำทำตรงนั้นแหละเพื่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะให้สวรรค์มา
ตอบแทนสวรรค์มาให้กับเราเอง
เรานี่ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
อัลลอฮ์ให้อย่างเดียวเลยอืมอัลฮัมดุลิลละห์
อืม เลยเลยย้อนกลับมาให้เราให้เราดูดูตัวเราเองนะว่า
ครับ
เราเราต้องการอะไร
อืม
คือบางคนบอกว่าเราต้องมีสิทธิเสรีภาพเราต้องมีความคิดเป็นของตัวเองเราต้องมีอะไรต่างๆนะ
โอ้เรียกร้องกันจังเลยนะ อืม
พี่ต้องถามว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยวันนี้ถ้าหากว่าเรามาดูเป้าหมายหลักของเราเนี่ยว่าเราต้องการต้องการอะไร คือคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อวันอาคิเราะห์นะ ตอบง่ายๆเลยต้องการเข้าสวรรค์
อัลลอฮฺอักบัรนี่มุ่งหมายหมุดหมายเลย
อ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่
เราต้องการเข้าสวรรค์เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากจะเข้าสวรรค์เนี่ย
เนี่ย
เราการที่เราทำความต้องการให้มันเป็นจริงเนี่ยก็คือการที่เราได้ปฏิบัติในสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่สวรรค์
เออใช่จะเข้าสวรรค์แล้วไปทำความผิดมันจะได้เข้าอ่ะ
แต่ถ้าเราไม่เราไม่สามารถที่จะคุมตัวเราเองได้อันนั้นแสดงว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเอง
อ่า อ่า ยุ่งแล้ว
แล้วเราไปเจอเปิดมาเจอเพลงหน่อยก็ไปฟังเพลง
เออ
เปิดไปเอาเจอเกมหน่อยก็ไปเล่นเกม
ตามกลับไปอย่างเดียวเลย
ไปเจอ ไปเจออะไรเอาไปเจอหนังหน่อยก็ดูหนังไป คือสุดท้ายแล้วเรากลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะเดินตามเป้าหมายที่เราต้องการได้
อืม
แล้วเราก็ไปเดินตามเส้นทางของชัยฏอน
นั่นไง
เพราะฉะนั้นถามว่าเรากลับมาดูกลับมาทบทวนเป้าหมายของเราให้มันให้มันชัดเจนนะว่า เราเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องอิสลามเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์นะเนี่ยมาที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยก็คือ
ครับ อัลลอฮฺอักบัร
เรามีความประเสริฐมาเรื่อยๆ
อืม
มีวันที่มีความประเสริฐมาเรื่อยๆอัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามี เดือนรอมฎอนเพื่อเราจะได้กลับตัวกลับใจสิบคืนสุดท้ายเดือนรอมฎอนเราก็ตอบัตตัว
อัลลอฮฺอักบัร
ผ่านมามีเดือนชาวาลเดือนกอดาดุลฮิจญะห์มาอีกแล้ว
อืม
นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เดือนดุลฮิจญะห์มาให้กับเราแล้วก็บอกว่าสิบวันแรกของเดือนดุลฮิจญะห์มีความประเสริฐอีก
ครับผม
คือเราได้ทำการปฏิบัติกันในสิบวันแรกเดือนดุลฮิจญะห์เวลาสิบวันแรกมาถึงเนี่ยเรา เราจะต้อง เป็นเหมือนกับเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกคน
เป็นคนที่ขยันกว่าเดิมอ่ะ
ขยันกว่าเดิมแล้วก็ในขณะเดียวกันมันจะมีไหมสิบวันที่ที่ที่เราจะให้อภัยโทษอีกอ่ะ
คู่เวลาไปเนี่ย
เออ
ซุลกอดาซุลฮิจญะห์เดี๋ยวก็มุฮัรรอม
อา เออ ๆ ใช่
มุฮัรรอมก็มีถือศีลอด
เออ
วันที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นบีมูซาได้รอดพ้นเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็มาเจอความประเสริฐในวันนั้นอีก
เออมุฮัรรอมอีก วันที่สิบ
อืม
อะ
นะ
อืม
แล้วก็ความประเสริฐต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาในในสัปดาห์เราก็มีวันศุกร์
อืม
ใช่ไหมวันศุกร์ที่เป็นซัยยิดุลอัยยามเป็นเป็นนายของวันต่างๆเราก็เป็นวันที่เราได้ให้เราได้ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาที่เรามาถึง <coughs> เข้ามาสู่สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิบวันของพี่น้องจะเป็นเป็นวันนี้หรือจะเป็นพรุ่งนี้เป็นมะรืน
ครับ
วิวันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่า ทางเมืองไทยดูแล้วไม่เห็นเดือนก็ยุ่งกันนะมันห่างกันสองวันเลยนะ
หางเปล่า หาง
ห่างกันสองวันคือตอนนี้ตอนนี้มันห่างวันหนึ่งละ
อ๋อไม่
นะซาอุดีเห็นไปละ
<laughs>
นะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเห็นก็ทำดีละวันนี้ดูแล้วก็เห็นก็ห่างกันวันเดียว
อือ ๆ ๆ ๆ
นะแต่ถ้าเกิดไม่เห็นก็ห่างกันสองวันเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องมันมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันมีบทวิเคราะห์มันมีหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์จากซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อือ ๆ ๆ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่มีนักวิชาการคนไหนที่เขาบอกว่าทั้งทั้งสองทัศนะนี้เนี่ยไม่มีหลักฐาน
อืม
คนที่ไม่ค้นคว้าเท่านั้นแหละที่บอกไม่มีหลักฐานนะ
อืม อือ ๆๆ
คือคนที่ไม่ค้นคว้าแล้วบอกว่าอาราฟะห์มีที่เดียวเรามีที่เดียวคือคุณไม่ได้ค้นคว้าไง คุณไม่ได้ค้นคว้าในหนังสือนักวิชาการฟิกในหนังสือที่มีการมีการถกปัญหามีการอิสติมบาตหลักฐานเอาหลักฐานมา
อืม
มาถกกันมามาพูดคุยกันแต่คุณฟังฟัตวามาอย่างเดียวฟังก็ตอบคำถามมาแล้วก็มาเถียงกัน
ครับผม อืม อืม
มันเลยกลายเป็นว่า เราเราไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้เข้าใจปัญหาแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจ การยกหลักฐานที่บรรดานักวิชาการเขาได้ทำการยกหลักฐานกันนั้นที่สำคัญก็คือว่า วันนี้เราเข้ามาสู่ เดือนซุลฮิจญะห์
ครับผม
นะจากการการดูเดือนของประเทศซาอุดิอาระเบีย นะแล้วก็สิ่งที่เราปฏิบัติได้ก็คือประการแรกที่เราพูดคุยกันก็คือการตักบีร
อืม
นะอยู่ที่ไหนเราก็ตักบีร ถ้าเรายังไม่เคยชินกับการตักบีรเสียงดังๆเราตักบีรเราอยู่คนเดียว
ครับ
ตักบีรเราเดินไปละหมาดเราตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด
อัลลอฮุอักบัร ง่ายๆอืม
เดินไปตลาดตักบีร
อืม
เดินไปโรงเรียนเดินกลับบ้านเดินไปซื้อของเดินไปอะไร
ได้เลย
เราตักบีร
อืม
อย่าให้สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ มันเหมือนกับวันอื่น แค่นั้นแหละพี่น้อง
นะ เหมือน
ให้มันวันอื่น
เหมือนวัน ว่างเปล่า ไม่มีอะไร
คือคือเราอย่าทำเป็นไม่เห็นค่ามันนะ
อืม
ในเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มันมีคุณค่า ถ้าเราทำเป็นว่าไม่เห็นคุณค่าของมันเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่เห็นคุณค่าที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา
คือไม่ พวกเราไม่ พวกเราไม่งั้น ไม่เห็นคุณค่า แล้วทำเรื่องไร้สาระ เติมมาอีกเนี่ย
แล้วสุดท้ายเนี่ย
ยุ่งเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยหัวใจของเรามันก็มันก็จะเหินห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้
นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก
ให้เป็นความสำคัญนะเพราะฉะนั้นเตือนเตือนตัวผมเองนะเตือนบังอาบิดีนแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้อง
อืม ครับ ใช่ๆ ครับ
นะว่าเราเราต้องเราต้องมาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆเวลาในในสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยที่ท่านนบีให้เราได้ ได้มามาเรียนรู้กันได้มามาทำการสอนกันเพื่ออะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราสิ่งที่เราได้ในตอนที่เราทำการสอนเนี่ยก็คือการ การสะกิดตัวเอง
อืม
สังคมเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับสังคมที่ที่เป็นศาสนานะ
อืม
คือถ้าเราไม่ได้อยู่กับงานศาสนาเนี่ยหรือว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่กับกับการ การการวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของศาสนาเนี่ย เราจะเดินออกจากศาสนาไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ไปเรื่อยๆ
พี่น้องดูนะถามว่าบางผมผมพี่น้องหลายๆคนเนี่ยทำทำการ
อืม
ร่วมกับศรัทธาชนเวลาไป ไป ท่องเที่ยวก็ไปด้วยกันเวลาบริจาคก็บริจาคให้กันเวลาทำกุรบานก็ทำด้วยกันทำอะไรกัน
อืม
ความรู้สึกหรือว่า อีหม่านของมันจะมันจะเพิ่มขึ้น
อัลลอฮฺอักบัร
แล้วความรู้สึกว่าหัวใจของเราเนี่ยอยู่กับเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันมันก็จะวนเวียนอยู่บางคนดูรายการทีวีพี่น้องจะดูจะดูช่องไหนก็สี่ช่องห้าช่องพี่น้องก็ <coughs> เลือกดูกันไปที่สำคัญก็คือให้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 ชีวิตเราเนี่ยมันมันผูกพันอยู่กับเรื่องราวศาสนา
ผูกพันวนเวียนอยู่เรื่องศาสนาเนี่ยแหละครับอืม
แล้วเราเราจะไม่ออกไปไหน แต่ถ้าหากว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเรื่องราวศาสนาเราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ให้ความประเสริฐกับเราเนี่ย พอเข้ามาสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เราเราก็เฉยๆเหมือนกับ
ทำตัวเหมือนเดิม
เหมือนกับวันอื่นๆกับวันที่มัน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 ไม่ได้มีอะไรทั้งที่ท่านนบีได้บอกว่าไม่มีอามัลซอและห์ในวันใดจะประเสริฐไปกว่าอามัลซอและห์ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
อืม
พี่น้องคนไหนที่ ยังขาดละหมาดอยู่
อืม
พี่น้องคนไหนที่ยังขาดการถือศีลอดอยู่ พี่น้องคนไหนที่ยัง ชอบนินทาคนอื่นอยู่
โอ้
พี่น้องคนไหนที่ยังยังมียังมีการปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีอยู่ คนไหนที่ยังเล่นการพนันอยู่คนไหนที่ยังซื้อหวยอยู่ เราลองดูนะว่า <coughs> ลองใช้สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็นสิบวันแห่งการฝึกฝน
ฉันจะไม่โกหกอีกแล้ว <laughs> พูดมาเนี่ยคนบอกเชิงตลอดเลยโกหกตลอดเนี่ยเหล่านี้ แล้วก็ตั้งใจนะ
คือตั้งตั้งใจเอาวางสิบวันแรกนี้ก่อน
อืมเอาก่อนเอา
เออ
พฤติกรรมปรับพฤติกรรมเลย
ปรับพฤติกรรมสิบวันแรกเนี่ยคือเราละหมาดยังไม่ครบอ่ะบางคนละหมาดขาดอิชาบ้างขาดซุโบฮ์บ้างขาดอะไรบ้าง
อัลลอฮ์ อืมอืม
เอาสิบวันแรกเนี่ยเราละหมาดให้ครบตั้งใจผมตั้งใจว่าในวันที่ประเสริฐอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงอภัยโทษให้
อัลลอฮฺอักบัรอืม อืม อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
แล้วก็หลังหลังจากวันนี้เนี่ยลองดูว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะจะเปิดหัวใจให้กับเรา
อัลลอฮฺอักบัร
พอถึงวันอาราฟะห์
อืม
ท่านนบีให้เราดูอาวันอาราฟะห์
โอ้ดุอาเยอะ
นะดูอาให้ดีที่สุดคือดูอาวันอาราฟะห์ดูอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาอภัยโทษให้กับเรา
ครับ
พอถึงวันอีด
แล้วบวชบวชว่าเราฟ้านี่ได้อภัยโทษใช่กี่ปีฮะ
อัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยให้ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่
อัลลอฮ์นี่สองปีนะ
ถัดไป สองปี
อัลลอฮฺอักบัร
อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ ให้กับเราเพราะฉะนั้นใครที่ยังยังยังบกพร่องเรื่องการละหมาดอยู่เนี่ยให้เราคิดถึงหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มันฮาฟะซะอะลัยฮากานัตละฮูนูรันบุรฮานันวะนะญาตันยะมัลกิยามะห์ใครก็ตามที่เอาใจใส่กับการละหมาดเนี่ย การละหมาดจะเป็นรัศมีให้กับเขาจะเป็นหลักฐานให้กับเขา จะเป็นสิ่งที่ให้เขาได้รอดพ้นในวันกิยามะห์ วะมันลัมยุฮาฟิซอะลัยฮาและใครก็ตามที่ไม่เอาใจใส่กับการละหมาดลัมยะกุลละฮูนูรุนวะลาบุรฮานวะลานะญะห์เขาจะไม่มีรัศมีไม่มีหลักฐานไม่มีการรอดพ้น
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
หมายความว่า ในวันกิยามะห์
นี่ยุ่งเลย ไม่มีอะไรรับประกันที่เราจะรอดเลย
อืม
อืมเพราะขาดละหมาด
เพราะฉะนั้นในในในตอนที่เราได้ ตอนที่เราอ่านหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีได้บอกว่า มามินอายามินอัลอามัลุศอลิฮ์ฟีฮาอะฮับบะอิลัลลอฮ์มินฮะดินอายามยะนีอายามินอัชร ไม่มีวันใดที่อามัลศอลิห์ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นอามัลที่อัลลอฮ์ตะอาลารัก มาก ไปกว่าการงานในสิบวันแรกนี้สิ่งแรกที่มันเข้ามาในหัวเราเนี่ยก็คือ อิบาดะห์
อืม
และอิบาดะห์ที่เราเห็นความประเสริฐก็คือให้เราคิดได้ก็คือการละหมาด การละหมาดห้าเวลา
ครับผม
มุสลิมการละหมาดเนี่ยเราเราแยกกันไม่ได้นะเราเอาใจใส่กับการละหมาดพอเวลาที่มาถึงสิบวันแรกเนี่ยเราลองมาทบทวนตัวเราเอง
ครับ
ละหมาดคนละหมาดอยู่แล้วนะ
อืมอืม
ลองลองลองฝึกความขุชัว
เออใจลอยเปล่า
ฝึกละหมาด ละหมาดให้นอบน้อม
อืม
นะฝึกละหมาดให้ ให้จิตใจของเราเนี่ยมุ่งตรงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลองลองลองต่อสู้กับชัยฏอน
อืม
อย่าให้อย่าให้ใจมันลอย
คิดนู่นคิดนี่
บางคนบางคนนะบอกบอกกับเราว่าโอ้ยฉันละหมาดเนี่ยสบายชัยฏอนไม่ยุ่ง คือเวลาที่พี่น้องได้ยินได้ยินคนที่บอกแบบนั้นนะให้เราให้เรารู้เลยว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะไม่เข้าไปในบ้านที่พังแล้วหรอก
ก็เหมือนโจรแหละโจรน่ะไปขโมยบ้านร้างป่ะ
อืม มันไม่มันมันไม่ขโมย
ไม่ไม่ไป <laughs> แต่ว่าเราเนี่ย ถ้าทำอาวุธสบายแล้วเนี่ยแล้วแต่ตอนมันมายุ่งในจังหวัดเราเนี่ยมันพังแล้ว
เป็นเป็นพวกมาแล้ว
<laughs> แต่แต่ถ้าเราโหมันมาแต่เราพยายามฝืนนะสู้มันอ่ะ
ใช่คือการละหมาดเนี่ยละหมาดเนี่ยยังไงเราก็ต้องต่อสู้กับชัยฏอน
อัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร
อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราละหมาดต้องมุ่งใจต้องมุ่งตรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้
อ๋อ
แม้กระทั่งท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบนะอุมัรจึงเคยบางที
อืม
จัดกองทัพตอนละหมาด
อัลฮัมดุลิลละห์
นะเพราะฉะนั้นในในตอนละหมาดเราต้องมุ่งตรงมุ่งตรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะ และ สิ่งที่ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราปฏิบัติมากที่สุดเนี่ยดังที่พระองค์ได้บอกว่ามาตะกัรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินฮับอิลัยยะมัฟตะรัตุฮุอะลัย ไม่มีอะไรไม่มีการงานอะไรที่บ่าวของฉันเนี่ยทำเพื่อเข้าใกล้ฉัน ที่ฉันจะรักมากไปกว่าสิ่งที่ฉันวางเป็นฟัรดู
อืมเนี่ย
หมายความว่าพี่น้องแม้กระทั่งเดือนรอมฎอน
ครับ
บางคนละหมาดตะราเวียห์ได้ยี่สิบสองรอกอัตยี่สิบสามรอกอัต นะแต่ว่าละหมาดซุฮรีไม่ตื่น แล้วตรงนี้นะให้เรารู้ว่า
โอ้นี่ยุ่งเลยนี่
อามันที่อัลเลาะห์ตะอาลารักมากที่สุดเนี่ยคืออามันที่พระองค์ได้วางเป็นฟัรดู
อืม
เวลาที่เราคุยถึงเรื่องเรื่องอามันซอและห์ที่เป็นอามันที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุดในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยย้อนกลับมาตรวจสอบตัวเราเองเรื่องการละหมาดห้าเวลาก่อนเพื่อนเลย
เออเนี่ย ฟัรดูก่อนเพื่อนเลย
ฟัรดูก่อนเพื่อนเลย
อืม
แล้วเราค่อยมาดูเรื่องอื่นต่อ
อืมเอาเลยนี่สำคัญเลยนะ
อืม
สำคัญเลยพี่น้องดูดูดูละหมาดของท่านเนี่ยเป็นยังไง มันบางทีเงยมาบางทียังไม่นิ่งเลยลงไปแล้วนะ
อืม
ที่หลายๆคนเป็นนะปุ๊บปุ๊บมันเหมือนเหมือนเหมือนไก่จิกข้าวนั้นต้องตรวจสอบความประณีต การละหมาดของเราที่เป็นพระฤดูเนี่ยอาจารย์
ครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการการถือศีลอด
อัลฮัมดุลิลละ
นะเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอามันที่ซอเลห์
อืม
นะเป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้เนี่ยในในสิบวันแรกต้นฮิจญะห์เนี่ย ใครที่สามารถถือศีลอดได้ในสิบวันแรกของเดือนต้นฮิจญะห์เนี่ยพี่น้องถือศีลอด แต่ถ้าเราไม่สามารถ
อืมอืม
นะไปวันที่เก้า
ที่เก้าอืม
นะวันที่เก้าเดือนฮิจญะห์ นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แบบวางเป็นแบบอย่างให้กับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์แท้จริง สำหรับพวกเจ้าเนี่ยในตัวรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยในรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับพวกเจ้า ลิมันกานะยารจุลลอฮ์วัลยามัลอาคิรสำหรับคนที่มีความหวังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็หวังต่อวัน วันกิยามะห์เพราะฉะนั้นการถือศีลอดในในวันวันอาราฟะห์ นะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเป็นแบบอย่างให้กับเราท่านนบีได้บอกว่าอะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรสนะตัลลตีกับละฮ์วัสนะตัลลตีบะดะ
อืม
ฉันฉัน คำนวณนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันจะลบล้างบาปในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่ จะมาถึง
อัลลอฮุอักบัร
เพราะนั้น วันที่ยิ่งใหญ่พี่น้อง วันแห่งการลบล้างบาป
อัลฮัมดุลิลละห์
วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ให้ให้กับเรา นะแล้ววันที่ <coughs> อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้ ทำอิบาดะห์
ครับผม
วันนี้มีพี่น้องชาวไทยจำนวนไม่ใช่น้อยเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
อัลลอฮุอักบัรเนี่ยนะอืมขอดุอาด้วยนะ
นะ วันนี้เนี่ยสาวสนามบินล้นเลย
อืมนั่นเนี่ยนะ
สนามบินแน่นเลย
อืมคือภาคกลางเนี่ยนะ
อืม
ภาคใต้เข้าไปก่อนในนี้หลายวันนี้ภาคกลาง
ครับกลางคือคนไปทำฮัจญ์คนหนึ่งคนส่งประมาณร้อยคนนะ
อืมครับผม ไม่นับเอาข้าวหมกข้าวหมกข้าวผัดอะไรไปกินอีก นั้นก็ขอดุอาให้กับเขาเหล่านั้นด้วยนะ
ครับ
นั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็นการประกอบคุณงามความดีนั่นแต่เราหลายๆคนที่ที่ไปฮัจญ์กับปฏิบัติเราไม่ได้ไปก็จะมีช่วงวันอีกก็ช่วงกุรบานอุฎิยะห์เนี่ยนะ อันนี้ก็ทำกันเนี่ยฮะอาจารย์
ครับ
แล้วมีช่วงช่วงบรรยากาศที่มันโอ้โหมันมันดีๆถ้าพี่น้องขอให้ คือคือพวกเราโดยมากในสิ่งที่เป็น
เพื่ออันตราย
ที่ที่ไม่มีสาระพวกเราจะไปจ้องกันนะนะแต่สิ่งเป็นเป็นสาระที่บอกชัดๆเนี่ยเราเราบางทีเราเราไม่รู้
อืม เรา
เราไม่ได้ขวนขวายกันอาจารย์อืม
บางทีเราจ้องจะเอาอะไรที่มัน มันเป็นประเด็นกันอย่างเดียว
อืม
แต่เรื่องความประเสริฐเนี่ยบางทีนะบางทีพี่น้องใน เรื่องความประเสริฐวันอาราฟะห์เนี่ยพี่น้องคนไม่ค่อยจะได้ยินนะ ว่ามีความประเสริฐยังไงถืออดได้ยังไงสิบวันแรกเราต้นฮิจญะห์ ความประเสริฐยังไงแต่พี่น้องมักจะได้ยินว่าการวันอาราฟะห์วันไหนวันอีดวันไหนวันอะไรวันไหนอะไรต่างๆนานาเนี่ยประเด็นพวกนี้แต่ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะว่าปัจจุบันนี้สังคมเราดีขึ้นนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ผมมองว่า ว่าสังคมเราดีขึ้นนะความเข้าใจของเรามีมีมากขึ้นความเข้าใจในเรื่อง การเข้าใจในตัวบทหลักฐาน และการเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืมอืม
เราเราเรามีมากขึ้นเมื่อก่อนเราเราเรามองดูดูว่าใครไม่เอาอีดพร้อมฉันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกของฉันไม่ใช่ คือเหมือนอย่าง <coughs> อย่างกับ
เอาผ่านกันมาแล้วเนี่ยแบบเนี้ยนะ
ผ่านกันมาละ
อ่า
นะ เพราะฉะนั้นในในช่วงช่วงนี้เนี่ยช่วง
อืม
เดือนซุลฮิจญะห์ใครที่มีความสามารถในการเดินทางประกอบพิธีฮัจญ์
อืม
ขึ้นไปเนี่ยก็ไป
ครับผม
เขาก็อยู่ในความประเสริฐ
อัลลอฮฺอักบัร
ของสิบวันแรกซุลฮิจญะห์ แล้วก็อยู่ในความประเสริฐของการประกอบพิธีฮัจญ์
อัลลอฮฺอักบัร
นะ
อืม เรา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 ในในในส่วนของอาจารย์อาจารย์พูดตรงนี้เราได้คิดนะ คือในในส่วนของบรรยากาศของของคนไปฮัจญ์ก็ปฏิบัติ ของอิหรอมนะฮะเหล่านี้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อห้ามและส่งเสริมปฏิบัติกัน แล้วก็ช่วงของวันวุกูฟนะฮะ นะฮะบางคนไม่รู้นะวันวุกูฟอยากจะถือศีลอดที่นุ่นบอกอันนู้นไม่ต้องถือศีลอดอันนู้น
ครับ
ทำไปไปรวมกันไม่ต้องถือศีลอดบางคนไปนู่นไปแต่เราเองเนี่ยอยู่ที่ไม่ได้ไปแล้วก็ถือศีลอดนะแล้วก็ในช่วงของการเข้าสู่ในช่วงของวันวันที่หนึ่งวันนี้ก็คือเราก็ ครองตัวตนในเรื่องราวของการใครทำกุรบานใช่ไหมอาจารย์
อืม
ห้ามตัดเล็บประมาณนี้งดเข้าอะไรใช่ไหมอาจารย์นะห้ามตัดเล็บห้ามอะไรเนี่ยประมาณนี้
ครับ อืม
ก็เป็นเป็นสิ่งที่อิสลามคือ สิ่งอิสลามส่งเสริมพี่น้องเรียนเถอะครับมันจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยจะเข้าสู่สิ่งนั้น แม้ว่าเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่เป็นความยิ่งใหญ่เพราะอัลลอฮ์บอกในสิ่งเหล่านี้และท่านนบีได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ งั้นพยายามฟังพยายามเรียนพยายามศึกษาและเข้าใจดีกว่าคนที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยอาจารย์
ครับไม่เอาเลยเลย เถียงเดียวไม่เอา
<laughs> ไม่ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเกิดขึ้นแล้วก็ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ชอบเถียงกันประมาณเนี้ยนะอืม
อีกหนึ่งในอีกหนึ่งในหลังจากวันอาราฟะห์เนี่ยก็คือคือวันอีด
อืม เออวันอีดเนี่ยอาจารย์
วันอีดวันอีดเราก็มีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
การตักบีรมุกอยยัดนะนะการตักบีรในในเวลาหลังละหมาด
อัลลอฮ์ อืม อืม
นะเริ่มตั้งแต่หลังละหมาดซุบฮ์วันอีดหรือว่าตั้งแต่ตั้งแต่การเข้าสู่วันอีดก็คือ ค่ำคืนของของวันวันที่เก้า
วันที่เก้าค่ำคืน
นะหลังมักริบเราทำการทำการตักบีรหลัง
อ๋อเดี๋ยวได้ยินเลยกันแล้วได้ยินกันลั่นเลยละอืม
หลังละหมาดเลย นะทำทำทำการทำการตักบีรเลยแล้วก็วันอีดคือวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอาซมุลอัยยามอาซมุลอัยยามอินดัลลอฮ์ยะมุนนะฮรวันที่ยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮฺตะอาลาคือยะมุนนะฮร
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถึงวันอีดเราต้องคิดอยู่เสมอว่าวันนี้เป็นวันแห่งความยิ่งใหญ่
อัลลอฮฺอักบัร
เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกมาให้กับเรา
อืม
และในวันอีดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติให้กับเราก็คือเรื่องของการการเชือดสัตว์
อัลลอฮฺอักบัร
การเชือดเนี่ยนะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าลายนาลัลลอฮุลุฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮาวะลากีนาลุฮุตตักวามินกุม อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการเนื้อของมันไม่ได้ต้องการเลือดของมันแต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการก็คือความยำเกรงที่มาจากพวกเจ้า
คือทำทำเพื่ออัลลอฮ์
การทำกุรบานการเชือดอุฎฮิยะห์เนี่ยการเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องการผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้
อัลลอฮฺอักบัร
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้บอกกับเราถึงขนาดว่าใครที่มีความสามารถ แล้วก็ยังไม่ไม่ไม่เชือดเนี่ยอย่ามาเข้าใกล้ที่ละหมาดของเรา
โอ้โหนบีนบีบอกอย่าเข้าใกล้เลย
หมายความเป็นการเป็นการส่งเสริมอย่างมากนะหมายความว่าถ้าหากว่าคุณสามารถแล้วก็ยังไม่ยอมทำสิ่งที่เป็นบทบัญญัติตรงนี้เนี่ย ก็อย่ามาเข้าอย่ามาเข้าใกล้ที่ละหมาดของเรา นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราได้เอาใจใส่กับกับอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางให้กับเราและ ท่านนบีให้เราได้ทำการเชือดเชือดกุรบานเนี่ยเชือดหลังหลังหลังละหมาด ใช่ <coughs> ไหมฮะ คือมี มีซอฮาบะห์นะมีซอฮาบะห์เชือดก่อนละหมาด เชือดก่อนละหมาดพอเวลามาถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีรู้ว่าชายคนนี้เชือดก่อนละหมาดเนี่ยท่านนบีก็บอกว่าชาตุกะชาตุละฮัม สัตว์เชือดของเจ้าเนี่ยก็เป็นสัตว์เชือดปกติธรรมดา
อืม
คือไม่ใช่อุทยะที่ทำในในวันอีดแล้วท่านนบีก็บอกว่าใครที่เชือดก่อนละหมาดก็ให้เชือดแทน
อืม
<coughs> ตัวใหม่ คือถามว่าถ้าเอาสติปัญญาของเราในการวางเกณฑ์นะนะ
อืมอืม
ในการวางเกณฑ์ว่า คนน่ะคนมาละหมาดอีดน่ะมากันเยอะไหมมากันเยอะนะ
เยอะ ครับ
มากันเยอะแล้วท่านนบีก็บอกกับเราว่าให้อาหารมื้อแรกของเราเนี่ยเป็น อุทยะ
โอ้เนื้อกุรบาน
ในตอนเช้านั้นเนี่ยให้เรากินกินเนื้อกุรบาน
อืม อัลลอฮฺอักบัร
ถามว่าคนบางคนบางคนจะคิดว่าถามว่าแล้วทำไมเชือดก่อนละหมาดไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
อ่าใช่ไหมพอเชือดก่อนละหมาดปั๊บเสร็จละหมาดเชือดก่อนละหมาดเชือดเสร็จเอาเนื้อลงหม้อ กำลังละหมาดฟังคุตบะห์เสร็จเนื้ออยู่ในหม้อ เนื้อเปื่อยพอดี ละหมาดเสร็จได้กินเลย ชายคนนี้ก็มองว่ามองว่ามองว่าเออถ้าหากว่าเขาเชือดก่อนละหมาดเขาก็ได้เชือดเสร็จแล้วก็แล้วก็กินเลยเพราะคนละหมาดเสร็จกินถามว่าจิตใจเขาดีไหม
อืมอืมอืม แต่เขาดีตั้งใจดี
ดี ความตั้งใจดีอันนี้เป็นอีกหนึ่งในแบบอย่างนะให้เรามาคิดว่าอิบาดะห์เนี่ยไม่ใช่ว่า
อืม จะทำเองคิดเอง
เราคิดว่ามันดีแล้วเราก็ เราก็เราก็ทำแต่อิบาดะห์เนี่ยมันคือเตากีฟียะห์
เออไม่ใช่เราต้อง
มันคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติมา เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาวางมายังไงเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
ทำตามไปอย่างนั้น
อัลลอฮฺอักบัรใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาแบบนี้
เราไปทำอีกแบบ
เราบอกว่ามาเราเอาอีกแบบหนึ่งมันน่าจะดีกว่า
โอ้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นอันนี้คืออุทยะห์อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในแบบอย่างให้เราได้ให้เราได้มาคิดนะว่า แม้กระทั่งอุทยะห์ที่ถ้าเรามองด้วยสติปัญญาของเราเนี่ยมันน่าจะดีกว่าในการที่เชือดก่อนละหมาด แต่ท่านนบีบอกว่าใช้ไม่ได้ สัตว์เชือดคือเป็นสัตว์เชือดกินได้นั่นแหละแต่เป็นสัตว์เชือดธรรมดา
ไม่ซอดกอธรรมดา
ให้ ให้เชือดให้เชือดแทนใหม่ นะหลังละหมาด
อืมครับผมนี่ก็เป็นในเรื่องราวที่ <coughs> พี่น้องครับเรา ตั้งใจกันนะเข้าสู่ช่วงเดือนซุลฮิจญะห์พี่น้องปฏิบัติหน้าที่คุณงามความดีพี่น้องตักบีรนะฮะในช่วงเวลานี้พี่น้องปฏิบัติและคุณงามความดีต่างๆทั้งหมดในเรื่องของด้านอ่านกุรอานความดีฟัรดูละหมาดฟัรดูพี่น้องทำอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วงของวันอารอฟะห์เนี่ยพี่น้องถือศีลอดในวันที่เก้าเนี่ยครับถือศีลอดกันแล้วก็วันอีดพี่น้องปฏิบัติคุณงามความดีกันอาจารย์ฝากกับพี่น้องเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องนะว่าให้เราเอาใจใส่กับการปฏิบัติทำความดีงาม
อืม อัลลอฮฺอักบัร
มากกว่าการเอาใจใส่กับการการถกเถียงกันการนินทากันนะครับ
อืม ครับผม ครับก็ฝากกับพี่น้องทุกท่านขอพระองค์อัลลอฮฺทรงประทานผลตอบแทนให้กับอาจารย์อับดุลชกุรดานีสมันแข็งแรงปฏิบัติหน้าที่และก็รวมทั้งพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านวันนี้เราทั้งสองกล่าวจากลากันก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์